ดูดูดู ดูดูดู <laughs> เพื่ออะไรอะไรไม่รู้อะ เห็นในตรงเนี้ยมันมีประโยชน์นะ ระยะมันเห็นได้แค่เนี้ย ถึงแค่เนี้ย กูสร้างเป็นประตูกั้นไว้อะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่ง เดินมาครับ เดินมาทำไมวะ ดูดูดู ไอ้เหี้ย ไอ้มึงก็เอาอันนี้มาทำบักเหมือนเดิม ไอ้ระยะนี้ก็ได้วะ เออระยะนี้ก็ได้วะแม่ง จะได้ มองทางนี้มันก็จะได้เห็น เออระยะนี้ก็ได้ นี่ไง <laughs> นี่ไง มีประโยชน์ เห็นปะ มีประโยชน์ ใครบอกไม่ประโยชน์วะ อันนี้ด้วยเอาอันนี้มา หมุนยากชิบหาย หมุนยากชิบหายเลย เออนี่ไง ระยะนี้ได้ปะ ไอ้เหี้ย มองจากตรงนี้ไง แล้วแม่งจะโดนประตู เนี่ย ได้ระยะนี้แล้วไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย เขาทำเหี้ยไปเลย โคตรเหี้ยเลย ไอ้สัส ชิดมันนี่เร็ว ดูดิ เออ เหี้ย ไอ้เหี้ยกูทำได้ที่เป็นภาพมากเลย เครื่อง เหี้ย เออเมื่อเดินมาทำไมวะ กูว่าจะเอาอันนี้เลย เหี้ย เฮ้ย คือมึงจะเดินผ่านแต่มึงเดินไม่ได้ เหี้ย ระยะนี้แม่ง โคตรเชี่ย เอาวันนี้มาได้ หันไปดีฝ่า หันไปทางช่องลม เฮียไม่ออกเลยอะ หรือมันโดนฆ่าก็ไม่รู้ <laughs> มันคือเทคนิคไงของเลฟฟินี่อะ มันคือเทคนิคไง ให้พวกของที่ The Silver Paw อะ ให้ไม่ฆ่าเอาไอ้เหี้ยกูไม่ต้องทำเพราะว่ากูมี ทุก skin แล้วไม่ต้องทำเหี้ยเลย